สมบัติอีกอันหนึ่งของดาวฤกษ์เนาะ ก็คือ วิวัฒนาการนะครับ อย่างที่พี่บอกกับพวกเราว่าตัวกำหนดวิวัฒนาการของดาวฤกษ์เนี่ยมันมาจากสิ่งที่ เราเรียกว่ามวลนะครับ เพราะฉะนั้นมวลของดาวฤกษ์เป็นตัวกำหนดว่า ดาวฤกษ์จะมีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่าเราดูในภาพด้านล่าง อันนี้คือดวงอาทิตย์เนาะ คือดวงอาทิตย์เราเนี่ยเป็นก้อนแก๊ส ดาวฤกษ์หลายๆดวงก็จะเป็นเหมือนดวงอาทิตย์นะครับ แต่เพียงแค่ว่า ดวงอาทิตย์เราเป็นดาวฤกษ์ที่รวมจากแก๊สฝุ่นที่มันไม่ได้หนาทึบมาก มันจะกลายเป็น ดาวฤกษ์ที่เราเรียกว่า Average Star หรือว่าดาวฤกษ์มวลน้อยนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางของดาวฤกษ์ที่ มวลน้อยมาก นะครับ อันนี้คือ M น้อยมากเลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้อง มาดูกันนะครับ ก็คือเส้นทางของดาวฤกษ์นี่มีสองอ่างนะครับ ฝั่งด้านล่างเนี่ยมันเป็น ฝั่งที่แมสมวลมากๆเลยนะครับ อ่านี่ก็คือฝั่งที่เป็นมวลมากนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นทางของดาวฤกษ์บนท้องฟ้าเนี่ย มีเส้นทางที่ต่างกันอยู่สองอย่างนะครับ อ่ะพวกเรามาดูนี่พี่ขอขยายภาพนะครับ จากกลุ่มแก๊สของดวงอาทิตย์เนี่ยที่ถือกำเนิดมาจากฝุ่นแก๊สนะครับ หรือแม้แต่ดาวฤกษ์ทุกดวงบนท้องฟ้าจะถือกำเนิดมาจากแก๊สฝุ่นเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นจากแก๊สฝุ่นที่เราเรียกว่าเนบิวลา ดาวฤกษ์เกิดจากอะไรลูก เกิดจากเนบิวลา งั้น evolution of star เนี่ยหรือวิวัฒนาการของดาวฤกษ์เนี่ย ดาวฤกษ์จุดเริ่มต้นของมันเกิดจากเนบิวลา เนบิวลาที่เป็นฝุ่นเกิดการรวมกันเป็นดาวฤกษ์เกิดขึ้นมาได้ ถ้าดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยจะเป็นดาวฤกษ์ทั่วๆไปที่มีความสว่างไม่ได้เยอะ มีขนาดก็ไม่ได้เยอะมาก ความสว่างไม่ได้สว่างมาก แต่ถ้าดาวฤกษ์ดวงไหนที่เกิดจากฝุ่นแก๊สที่หนาทึบมาก มวลเยอะ เพราะมวลเป็นสารตั้งต้น มันจะกลายเป็นดาวฤกษ์ที่เป็นไงครับ เป็นมวลมหาศาลมากๆ ซึ่งในหลายดวงบนท้องฟ้ามีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์เยอะนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูเส้นทางของดวงอาทิตย์ก่อนอ่ะ สิ่งที่เป็นข้อสอบมักจะถามกับน้องๆว่า ตามเส้นทางตรงนี้พวกเราเห็นไหม ดวงอาทิตย์ หรือแม้แต่ดาวฤกษ์ดวงอื่นๆมีจุดเริ่มต้นเดียวกัน แต่ จุดสิ้นสุดไม่เหมือนกัน ดวงอาทิตย์เรามีจุดสิ้นสุดเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า White Dwarf นะครับ หรือว่าดาวแคระขาว ข้อสอบมักจะเจอนะ กับศัพท์นี้ว่าดวงอาทิตย์เราจะกลายเป็นวิวัฒนาการสุดท้ายเมื่อสิ้นอายุขัย ดวงอาทิตย์เราจะกลายเป็น ดาวแคระขาวนะครับ ก็คือฝั่ง ขวาสุดเลยนะครับ อันนี้น้องๆจ้องจำไว้นิดนึงเนาะ อ่า แต่ถ้าเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์มีโอกาสจะเป็นอะไรได้บ้าง ก็มีโอกาสได้ทั้งเป็นดาวนิวตรอนนะครับกับ ถ้ามันมีมวล มากๆเลยคือมากกว่าดวงอาทิตย์สักประมาณยี่สิบเท่าเนี่ย คือดาวฤกษ์เนี่ยมันจะ มันจะมีมวลมากใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนที่มันสิ้นยุคไขเนี่ยเปลือกด้านนอกของดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะมันจะ กระจายออกไปข้างนอกนะครับหรือแม้แต่ดาวฤกษ์ทั่วๆไปที่มีมีขนาดใหญ่มันจะเกิดการระเบิดที่เรียกว่า ซูเปอร์โนวานะครับเพราะฉะนั้นซูเปอร์โนวาเนี่ยจะเป็นเส้นทาง จุดเริ่มต้น นะครับของดาวนิวตรอนกับหลุมดำนะครับแต่มันจะมีวิวัฒนาการมาจากดาวฤกษ์ที่มีมวลมหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดวงอาทิตย์เราจะไม่มีโอกาสเป็นหลุมดำ หรือว่า ดาวแคระขาวได้เลยโอเคไหม อันดวงอาทิตย์เราจะกลาย กลายเป็นได้เพียงแค่ ดาวแคระขาวเราจะไม่มีโอกาสเป็นดาวนิวตรอนหรือว่าดาวหรือว่าหลุมดำได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเจอข้อสอบว่า วิวัฒนาการของดวงอาทิตย์เราท้ายที่สุดแล้วจะไปเป็นอะไร นะครับคำตอบก็คือเป็น อะไรครับดาวแคระขาวเนาะนะครับ
สนใจสมัครเรียนที่เพจ Baankme Dr.P'AOM นะคะ